Hello, Москва. В ночной эфир передаю привет. Hello, Москва.
สวัสดีครับ ผมชัยจาก พี วัน ครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยอยากจะนำเสนอนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เราเรียกว่า Thunder Bank ครับ ซึ่งตัว Thunder Bank เนี่ยจะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอเป็นรุ่นที่ชื่อว่า White Angel ครับ ตัว Thunder Bank ที่เป็นรุ่น White Angel นี่นะครับ จะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการจัมป์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้มากกว่าถึง สิบ ชนิดนะครับ
White Angel มาพร้อมกับหัวอะแดปเตอร์ที่สามารถเชื่อมต่อได้มากกว่า สิบ ชนิด และยังสามารถชาร์จไฟกับไฟบ้านได้ หรือแม้แต่จะเป็นการจั๊มสตาร์ทรถ เท่านี้คุณก็สามารถสตาร์ทรถได้ ได้ถึง ห้า ครั้งเลยทีเดียว หรือแม้แต่จะเป็นโน้ตบุ๊ก อุปกรณ์แท็บเล็ต iPad iPhone หรือสมาร์ทโฟน
สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์เราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี วัน คาร์ออดิโอ ดอท คอม ครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Ждет золотой рассвет. Hello, Москва. Пусть в эту ночь звучат мои слова. Hello, Москва. Теперь я знаю, точно не до сна.